ฉันไม่เคยอยากให้แทนกับพ่อของแทนต้องทะเลาะกันแบบนี้เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ต้องรู้สิว่าควรจะทำยังไงอะ ถ้าแกมีมโนธรรมสักหน่อยอะนะ แกก็ต้องเป็นฝ่ายไป ปล่อยให้พี่แทนเนี่ย เขาไปเลือกครอบครัวเขา เข้าใจไหม
ยังไงข้าก็ไม่ยอมรับนางลำไยให้เป็นสะใภ้ของข้าหรอกเว้ย
พ่อ แต่ผมกับซินดี้รักกันนะครับพ่อ
ไม่ว่ารักกันยังไง ข้าไม่มีวันยอมรับผู้หญิงที่ไม่รักนวลสงวนตัวปล่อยให้ท้องโยก่อนแต่งงานเว้ย
แล้วพ่อให้ผมทำยังไงอะ ฮะ ลูกในท้องเขาก็ลูกผมนะพ่อ พ่อให้ผมทิ้งลูกทิ้งเมียอย่างนั้นเหรอ
นี่เองตวาดข้าเหรอฮะ ตวาดข้าเหรอ นี่ขนาดผู้หญิงยังไม่แต่งงานด้วยไอ้ยังทำขนาดนี้ แล้วถ้าแต่งงานไปไอ้ไม่ถอนงอกข้าหมดหัวเหรอ ไอ้สารเลว โกหกข้าตวาดข้า ไอ้เนรคุณ ไอ้ ระยำ ไอ้ระยำ
โถดูสิ ครอบครัวที่แสนอบอุ่นครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะ ต้องมาแตกแยก เพราะผู้หญิงแย่ๆคนหนึ่ง ใช่ไหม หรือว่าฉันพูดไม่จริงฮะ แกน่ะทำครอบครัวพี่แทนเขาวินาศสันตโลไปหมดละ ไม่สำนึกอีกเหรอ ดูสิ พ่อไปทางลูกก็ไปทาง เขาอะต้องบาดหมางกันตลอดชีวิตก็เพราะแกอะ
แต่ฉันไม่เคยอยากให้แทนกับพ่อของแทนต้องทะเลาะกันแบบนี้เลยนะ
หรอเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ต้องรู้สิว่าควรจะทำยังไงอะ ฮะ ถ้าแกมีมโนธรรมสักหน่อยอะนะ แกก็ต้องเป็นฝ่ายไป ปล่อยให้พี่แทนเนี่ย เขาไปเลือกครอบครัวเขา เข้าใจไหม ฮะ สะใภ้ตกกระป๋อง แหมเจ้าบทเจ้าบาททำเป็นน้ำหูน้ำตาเล็ดหูยนิสัยไม่ดี เร็ว
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก